แจ้งมาก็แจ้งเว็บ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
<laughs>
เอ้ยหัวเราะอีกแล้ว
เอาเป็นไร
หัวเราะทำไมอ่ะ
ก็หัวเราะเฉยๆเป็นไร
ไม่เชื่อหรอก
ครับสวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับในยามเช้าเช้าวันนี้เราก็จะมา ทำความสะอาดเช่นเดิมเช่นเคยที่บ้านพลายทองคำควานพดกับ ควานเน็ตครับกระปอมน้อยครับวันนี้ก็จะเป็นการทำงานลำลาพลายทองคำแล้วครับ เพราะว่าวันนี้ก็ต้องไปทำไป เดินทางไปเรียนแล้วนะครับนี่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้วครับ กับการทำงานของกระปอมน้อย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาต่องานใหม่
แล้วก็ จะเดินทางไปเรียน ทำหน้าที่ของเขาต่อไปครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปกับเสือเฒ่านะครับ กัดกันทุกวันครับ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าไม่
ขับดีขับดีเดี๋ยวจะพาช้อปปิ้ง
ถ้าไม่ยิ่งแขวใส่กันมันก็บ่มีรสชาติแม่นบ่กระปอม ต้องยิ่งแขวใส่กันแน่ยังแน่ไปซั่นละ จังสีม่วน พอแล้วมันเยอะแล้วมันหนักฮะ
ว่าจะมาล้างเห็ดไฟดับอีกแล้ว
อันนี้
นายใครทำยังไง
เจอทองคำเกล้งครับนี่ เอาก้อนเงินก้อนทองไว้เรี่ยราดเลย ทองจัดหนักเลยวันนี้ครับวันสุดท้ายแล้ว ทำไปไม่บ่นครับ ดูดูไปทิ้งแต่ตรงนั้นแหละบอยเดินไปทางนู้นนู่น ทอง กินดีอยู่ดีครับอ้วนสมบูรณ์เดี๋ยวก็ จะพึ่งบ่อน้ำมันจะพึ่งแตกนะครับดูไหมครับทองคำครับ รอแตกสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์นะครับเราสัญญากันครับ <laughs> สัญญากันนะครับว่าหลังสงกรานต์บ่อน้ำมันจะแตกครับทองคำครับ ทำงานคุณจะอดหญ้าอดอาหารนะครับ <laughs> นี่เซลเล่นครับพูดเล่นครับ ทำกินอิ่มมีพิมันทุกวันครับอ้วน หาตัวจับยากครับกับความอ้วนกับทองคำครับ เป็นยังไงครับรู้สึกเป็นยังไงวันนี้วันสุดท้ายแล้วจะได้เดินทางไปเรียนอีกแล้ว
ชอบไม่ได้เป็นมวย
พูดอะไรไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ เออ เดินไปซีไปครับเดี๋ยววันไหนจะล้มใส่กองทองนั่นครับ <laughs> ปลอมน้อยครับวันนั้นจะอ่า
เอามา
ดูครับ เป็นไรครับ
รักเรือมาเว้ย
<laughs> ชอบไหมครับ ชอบเมื่อวานครับเถียงพ่อเลยวันนี้ก็เลยเจอ เจอครับ ปากบวมเลย
เฮ้ย
เถียงพ่อดีนักเลยปากบวมเลยครับวันนี้ไม่กล้ายิ้มครับเห็นไหมครับซ้ำปากขมุบขมุบไว้ ใช่ไหมครับ
เยอะ
ทำตา ทำปากขมุบขมุบไว้ใช่ไหมครับ
ก็ปากมันบวมเนาะ
ทำไมถึงบวมล่ะครับ ปากไม่ดีใช่ไหมครับ ไหนดูดิมันบวมยังไง
หืม
ให้ดูหน่อย
หืม
ปากบวมก็ปากบวมก็ยังยังห่วงครับ ห่วงไว้ ห่วงไว้ทำไมครับ ก็ให้ดูหน่อยเป็นไร
No.
จะได้ซื้อยามาใส่ให้ จะได้ซื้อยาให้กินไง ใช่ไหม ไม่อยากหายบ่ ดูครับดูครับ ยิ่งกัดฟันยิ่งกัดปากไว้เดี๋ยวมันจะบวมแรงกว่าเก่า ดูครับ นี่แหละพอบอกแล้วว่าอย่าเถียงพ่อมันอย่างนี้แหละ
ไม่ได้เถียง
มันเห็นผลทันตาเลย ปากก็เลยบวมทันตาเลยครับ
อืม
ชอบเถียงดีนักเป็นอย่างนี้แหละ จำไว้ทีหลังอย่าเถียง ใช่ไหมทอง อยู่นิ่งๆมันในทองไงนะกินดีอยู่ดีอ้วนสมบูรณ์เลย นี่บอกอะไรเถียงแวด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  ไม่ได้เถียงมันไม่มีความสุขใช่ไหม ได้เถียงหน่อยนิดก็ยังดีเนาะ ดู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  ไหนหันหน้าไปดิ อี การทำงานของกระป๋อมน้อยเช้านี้นะครับ ก็ ถึงเวลาเขาจะเดินทางไปทำหน้าที่ ร่ำเรียนของเขาอีกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ สู้กันต่อกับเสือเฒ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของเสือเฒ่าครับ ถ้าคุณลูกเขามาอยู่แล้ว เราก็คอย ให้กำลังใจกันไปนะครับ กับการทำงาน แต่ละวัน ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ละวันแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นพวกเราชาวช้างหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็เหมือนกันนะครับ เดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ทุกๆเส้นทางนะครับ ทำงานก็ขอให้มีแต่ความสุขกับการทำงานครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับแต่ตกไม่แรงครับตกแค่รินรินพอ เปียก ได้น้ำได้ ให้หญ้าเราสวยครับนี่ครับดูครับ ท่วมหัวลิบเลยครับนี่ ช่วงนี้หญ้ากินไม่ทันครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็งามแล้วครับเพราะว่าโดนฝน ไม่เหมือนหน้าแล้งครับหน้าแล้งนี่ หดหูใจเลยครับ ไม่พูดไม่จานะครับคนนี้ รู้ก็เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่ค่อยพูดครับมันพูดไม่ออกบอก ฮะ ได้ยินแต่เสียงหัวเราะ <laughs> หัวเราะอะไรครับ หัวเราะกับไอ้ก้อนเงินก้อนทองก้อนนี้ <laughs> ใช่ไหม หัวเราะใส่ก้อนเงินก้อนทอง ดูครับดูดู ดูครับดู ดูครับ มีความสุขครับก็ได้ทำงานกับก้อนเงินก้อนทองเก็บทุกวันทุกวันก็มีความสุขหัวเราะใส่ ก้มหน้าใส่แล้วก็หัวเราะฮิ ยอดมากครับ อ่านั่นยังอยู่ไหมนี่ไหนดูสิ จี้ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะ อืมนี่ครับ
ไหน
ไหนเออ โอ้ยังอยู่นะครับนี่ ขอบคุณมากๆครับใส่ติดตัวเลยครับ อืม ปอมน้อย เป็นสรรพนามที่แทนตัวเลยครับต่อไปก็ใครๆก็รู้จักแทนนามว่ากระปอมน้อย <laughs> เดี๋ยวเขาจะลืมชื่อแล้ว เขาลืมชื่อกันแล้วเขาจะจำได้แต่กระปอมน้อยกระปอมน้อยแล้ว ทุกวันกระปอมไม่ค่อยออกเพราะมันไม่ใช่หน้าหน้ากระปอม มันเหมือนหน้าร้อนเมื่อกี้กระปอมออกดีครับ ดูครับกัดฟันจนฟันจะหลุดจะ <laughs> ฟันโยกแล้วนั่นนะ <laughs> กัดฟันจนฟันโยกหมดแล้วนะครับ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ครับนี่ วันนี้ตื่นขึ้นมาอมยิ้มทั้งไม่ไม่ยิ้มนะครับอมยิ้มอยู่นั่นแหละ ยิ้มก็ไม่ให้เราเห็นครับดู ใช่ไหมทอง ทองยังกินอยู่ครับนี่ถ้าไอ้ทองกินเสร็จไอ้ทองยังไม่เล่นกับเราอีกแล้วจะรอดหรือนี่ทอง สัญญากันแล้วนะสงกรานต์หลังสงกรานต์เรา ต้องทำให้ได้นะครับ เข้าใจไหมครับ ทองไม่ตอบเลยครับ ทองไม่รับปากเราเลยครับ เข้าใจนะครับทองว่าเองต้องหาเงินส่งกระปอมน้อยเรียนก่อนนะครับ เพราะว่ากระปอมน้อยยังใช้เงินเยอะอยู่ เองตกมันนี่กระปอมน้อยไม่ได้เรียนนะ ไม่มีเงินส่งให้เรียนนะครับ ใช่ไหม อืมกระปอมออกแต่เช้าวันนี้
ฮัลโหล
ลูกพี่วันนี้ไม่มาคุมงานแล้วครับขึ้นนอนอยู่บนบ้านนู่นลูกพี่หลงครับ วันนี้ไม่มาคุมงานครับ ปล่อยให้กระปอมน้อยทำ เฮ้ย โอ้โห ถนัดมากเลยการใช้ขาครับเตะนี่ปรึ๊บๆเลย ทำได้ดีหน่อย แต่จะได้มาทำอีกนานนะทีนี้ นานไหม คิดว่าไม่นานนะโอ้โห พี่ฮู ไม่นานนะครับกวาดไปเลย
กูกอดไปไม่ได้
ดูทองกลางหูใส่เลยครับ ครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเราครับช่องพลายทองคำนะครับ นี่ก็ภารกิจของเราก็ใกล้จะสำเร็จแล้วการทำความสะอาดให้ทองกับกระปอมน้อย ผู้ซีเขานะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ที่คอยรับชมในช่องของเราจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ ให้ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเป็นห่วงครับผม รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทอง ทอง ครับสวยๆ ครับก่อนสวยๆ สวยไหมสวย ครับ